มันมันจะโตขึ้นกว่าเดิมอีกไหม
เลื้อยครับ แต่ใบใหญ่ๆกว่านี้ไม่ไม่ไม่เยอะครับพี่
เดี๋ยว พี่ขอซูมดูใบหน่อยอืม
เป็นตัวด่างมิ้นท์นะครับ
เนบุลาด่างมิ้น
ใช่ครับ
เกาะหลักเกาะเสาขึ้นไปเลยเนาะ
เกาะไม้ขึ้นไปแล้วครับพี่เป็นไม้หลายหลายยอดนะครับ
อืม อืมราคายังไงครับเนี่ย
ขายอยู่หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับพี่
หนึ่งพันแปดร้อยบาทว่าแต่มันมันมันเหมือนมันมี
เยอะครับพี่
เออ <laughs> เออ
หลายยอดหลายยอด ตัดชำได้เลยครับพวกพวกนี้ครับ
เออ
อันนี้กวักมรกตครับ
มา กวักมรกต
กวักมรกต
ด่าง
ด่างครับพี่ ลงก้านครับ ก้านเขาก็เป็นชมพูนะครับ
อืมเออ สวยสวยหนึ่งก้าน
ใช่ครับ
ยังไงเอ่ยราคา
อายุหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทด่างสวยนะ
ด่างสวยครับพี่
เนี่ยใบเนี้ย อืม
รอรอแทงรอรอแทงยอดใหม่
ครับ
กวักใบโพธิ์ด่างขาวครับ
ด่างขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
เออทำไมพี่มองออกเป็นด่างคล้ายๆกับเขียวอ่อนวะ
นี่ครับพี่
อ่าแต่สีสีฟ้าไม่เกี่ยวนะนี่คือ
ใช่สีฟ้าคาบคาบยาครับยายากันยากันลา
ครับยา ยากะลาโอ้นี่มีมีมีหลายก้านนะบิ๊ก
รายการครับ
เออ
ต่อยาวครับพี่
ทรงสวยทรงสวย เออทรงสวยเปลี่ยนกระถางหน่อยเนาะเปลี่ยนกระถางหน่อยแล้วสวยเลยยังไงอ่ะต้นนี้ราคาประมาณไหนครับเนี่ย
ขายอยู่ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าแบบด่างทุกใบเลยเนาะ
ด่างทุกใบครับ
เออด่างทุกใบจริง
ด่างลงก้านแล้วครับพี่ถ้าใครใส่ทำจำนวนตัดได้ครับพวกนี้กวักใบโพธิ์ด่างครีมสามสีใช่ครับ
เออ กวักใบโพธิ์ด่างครีมสามสี อะไรบ้างเอ่ยเขียว
เนี่ยครับ
เขียวเข้มเขียวอ่อนเหลืองนี่หรอ
เขียว เขียวเขียวอ่อนแล้วก็เป็นสีครีม
เออแต่ใบนี้สวยพี่ว่าใบนี้สวย ใบทำไมมันใหญ่จังวะบิ๊ก
ใหญ่ครับพี่ พวกพวกนี้ใหญ่นะครับ
ใหญ่ ใหญ่อะโอ้พี่ชอบหลังใบมันวะหลังใบแม่งสวยวะ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงอะไรอะใส่ไปไหมก็เป็นไอ้มะพร้าวสับอืม
มะพร้าวสับใบก้ามปูครับ
อืมส่วนใหญ่ใบก้ามปูนะไม่ไม่ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเหรอใส่ปุ๋ยอย่างอื่นไหม
ใส่เป็นออสโมโคสครับพี่
อืมครับละลายช้าไปเนาะ
ใช่
ยังไงครับราคายังไงครับเนี่ย
ขายอยู่สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อยบาทก็ราคาก็ประมาณเดียวกันเรทเดียวกันเลยเนาะผักก้าน
ใช่ ผักก้านจองด่าง
จองจองด่าง
จองด่างครับ
เอ๊ะมันเป็นตระกูลอะไรวะเนี่ยเหมือนตระกูลบัวอย่างงี้ป่ะเป็นไม้กาบๆเนาะ
มันเลี้ยงแบบนั้นครับ แต่ว่าดอกมันเอาไปจิ้มน้ำพริกกินนะครับพี่
เอาดีๆยังไงเอ่ยราคาประมาณไหนครับเนี่ยใบใหญ่ปะ
ใช่ครับ ต้นใหญ่ขายอยู่หนึ่งพันครับ
ต้นนี้นะหนึ่งพันใช่ไหม
ใช่มีต้นเล็กครับพี่
อ๋อมีต้นเล็กด้วยไหนเดี๋ยวดูต้นเล็กดิพี่ว่าต้นเล็กน่าจะออก
ใช่ครับ
คนน่าจะฮิตเล็กๆกันน่ะเอาใส่กระถางไว้ในบ้านก็ยังได้เนาะเอ๊ะ
บางทีเอาต้นไซส์ใหญ่มาให้เขาดูก่อนนะครับพี่
อ๋อครับอันนี้แดดแดดลอยได้ปะเนี่ยหรือว่า
ได้ครับ แดดร้อยแดดร้อยมันจะเหลืองกว่านี้นะครับ
ได้ได้ใช่ไหม อารมณ์บัวเนาะถ้าเกิดว่าแดดลอยเลี้ยงแบบบัวอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ยทรงสวยนะเนี่ย แต่จะอยู่ในร่มก็ก็ได้เหมือนกันเอามาออกแดดบ้างให้โดนแดดบ้าง
ผมว่าเลี้ยงแดดดีกว่าครับในร่ม
ยังไงนะเท่าไหร่นะห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยห้าสิบครับตัวนี้
ห้าร้อยห้าสิบบาทใส่ไซส์น้อยเนาะใส่ไซส์เล็กๆ
ใช่
เผื่อใครอยากได้อย่างเงี้ยเนาะ ยังไงขายประมาณไหนครับเนี่ยโอกินาวา
ขายอยู่ห้าร้อยครับ
เออราคาดีนะ
ลายสวยๆเลยพี่
เออราคาดีห้าร้อยบาทตัวนี้ก็จับต้องจับต้องได้เกือบหมดนะเพราะจับในน้ำ
ใช่ครับ
มาฝากร้านหน่อยครับ
ชื่อบิ๊กครับเบอร์โทรนะครับพี่ศูนย์เก้าแปด
ครับผม ครับ
สามเก้าแปด
ครับ
หนึ่งหกแปดเจ็ด
หนึ่งหกแปดเจ็ดโครงการสิบห้าซอยสิบ
โครงการสิบห้าซอยสิบครับ
อยู่ข้างๆกัน
เบอร์เพิ่มในไลน์ได้เลยครับพี่
<laughs> add ไลน์มาถามได้เลย
ครับ
ขอรูปได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
ครับผม ครับ